ายใจ
สวัสดีครับ
ไหนจะกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ทางช่องคลอดอาการ
บอยสารคามครับ
มาอีกแล้ว
คันยุ่งยากบ่เป็นตะยู
มาอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ
หนหวยอารมณ์ก็แปรปรวนทาแป้ง
เสียงกบครับ มื้อนี้เฮา
มื้อนี้เป็นสร้างไฟก่อนครับมื้อนี้เป็นสร้างไฟ
พับแป้งฝุ่นก็ไม่เข้าหน้าโดยเฉพาะใครที่อยู่ในช่วงของวัยทอง
สั่งไฟครับมื้อนี้คุมไฟครับมื้อนี้
ผู้ชายต้องเข้าใจวัยทองนะ
ว่าสิพากันเฮ็ดนั่น
พวกเราหงุดหงิด พวกเรานอนไม่หลับพวกเราผิวแห้ง
เป็ดต้มน้ำปลานะครับแล้วก็สิเฮ็ดเลือดแปลงจักหน่อยนะครับ
พวกเรากล้าน พวกเรา
พากันถางปลาครับมื้อนี้เฮ็ดห้องน้ำนะครับ
อัน ผมร่วงผมร่วงก็มีเด้ ขายแชมพูสูตรเอ็กตร้าของโดโบโคอันนี้ก็ดีค่ะบ่
เฮ็ดห้องน้ำนะครับมื้อนี้ เด้อครับเด้อบรรยากาศ
ผู้ใดว่างก็แวะมายาม
ใส่กะสิปล่อยผมโลนอยู่จังสัน
บรรยากาศครับ
มาเยียนเด้อ
กะโลนไปโลนไปโลนไปเอามา
ที่สารคามเฮาครับ
เอาไปเอามาก็เอาไม่อยู่นะ จะบอกให้นะ
เดี๋ยวจังมาว่ากันนะครับ
อาการต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวมันจะหนักเกินไปเอาไปมาเฮาก็สิเฒ่าไว้กว่าเก่าค่ะ
นี่ครับเลือดเฮาได้แล้วนะครับ เฮาก็ใส่ผสม
เบิ่งแย้งเจ้าของแน่เป็นความปรารถนาดีจากคุณเฟนอะ
หาแปดนะครับหาเก้าเอาหาเก้า
ผู้หญิงที่มีเสน่ห์
ปลาหาน้ำเก้านะครับ
คือผู้หญิงที่มีความสุข มีอาชีพความรู้รายได้
เฮาก็ใส่เลือดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ยิ้ม
เป็ดเฮาก็งุ้มไว้หั่นแล้ว
หัวเราะง่ายเป็นตัวของตัวเอง
ให้มันเซาดินซะก่อนนะครับเฮาก็จังสิเฮ็ดกันนะครับ
แต่อย่าลืมใส่ใจดูแลตัวเองด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ
มื้อนี้
ทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่หมั่นออกกำลังกาย
นี่ครับผมสร้างไฟครับเฮา ตำแหน่งใหม่ครับ
ฝึกการให้จนเป็นนิสัย
เพื่อนเฮา คำแปรรีสอร์ทแล้วครับมื้อนี้ แปลนแล้วครับเริ่มแปลนแล้ว มาเด้อ พี่น้องทางไกลทางใดเอ้ย ได้อยากมาเล่นมาเล่นน้ำกันเด้อนี่แปลนแล้วแปลนแล้ว แปลนแล้วแปลนแล้วอีเต้าหัว
ต้นโพด
เฮ็ดหยัง
โอสถอยู่เยื้องกับธนาคารกสิกร
เต้าหู้ก็มาเล่นน้ำครับมื้อนี้
ร้านแสงชัยโอสถ
แปลนแล้วให้มาเล่นน้ำ นะครับ นี่เฮา
อันนี้อยู่ทางอำเภอบ้านผือตรงข้ามโลตัสบ้านผือ
สมไว้นะครับ
กลุ่มพวาปี ไปร้านกมลรัตน์เภสัชหน้าตลาดสดกุมภาวาเยื้องธนาคารกรุงเทพ
สักครู่นี่มันดินเซาดินซะก่อนเฮาจังสีนั่น โอเคครับ
ร้านเรือนรักยาอยู่ใกล้กับคลินิกหมอจักรวาล
น้ำท่วมเดือดแล้วบัด
น้ำความเดือดแล้วครับ
ร้านรถฟาร์มาซีติดกศน ค่ะ
คนคุมไฟว่ามันมาแต่ยากุซ่าครับเลย
พี่น้อง ที่อยู่ ทาง
<laughs> แก๊งฮิโรชิมาแล้วเนี่ย
คุณมหาสารคามมหาสารคามก็ช่วยกันไปที่
<laughs>
ถอย
ครับวันนี้เฮาก็ได้เป็นตัวนะครับเป็ดโอ้ยเหลืองงามงามเป็ดแม่อย่างดีนะครับ หมูให้มาแต่ละเอียดมาเลี้ยงไว้ ก็ได้กินนะครับ นี่เฮาก็ใบตองห้องกันหน่อยนี่ครับผม น้ำต้มเอาสวัสดีครับท่านหัวหน้าท่านท่านครับผม หัวหน้าท่านท่านก็มาครับวันนี้รวมม็อบน้ำเฮาครับ
มื้อนี้รับหน้าที่เป็นช่างไฟครับผมเมียครับ
นิโคลัสเคสครับวันนี้ครับมาเด้อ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 พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับครับ เด้อคิดฮอดเด้อ ผู้ใดก็ได้ นี่ครับแปลนแล้วครับแปลนแล้วครับบางทีเฮ็ดห้องน้ำนะครับวันนี้เนี่ย วันนี้เฮ็ดห้องน้ำนะครับตรงนี้ ก็ได้ก็เลี้ยงกบเลี้ยงปลาไปนะครับ ก็ได้กินนะครับ ก้นหนองไว้จักน้อยจักหลุมไว้พอได้ให้อึ่งมันมาลงนะอึ่งหลายนะพี่น้อง อึ่งหลายนะพี่น้องย่ำขึ้นนี่ฝนตกนี่อึ่งเบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับ มีแต่เอื้องอ่อยต่อยนะครับเรื่องในนี่ห้างสนั่นหวั่นไหวนะครับ แค่ว่าเอามันบ่ได้ซื่อๆ เราต้องถางออกเป็นแปลนแล้วก็ก้นหลุมลงนะครับเพื่อที่ให้มัน
ผู้ใดเสียง
นะครับ
โอ้ยอีเหมียวเอ้ย
นี่นะครับเด้อ มื้อนี้เราสิต้มตัว กับว่าสิเฮ็ดเลือดแปลงน้ำจังหน่อยนะครับ
ห้องอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ครับผมเราก็ใส่หม้อแล้วนะครับ นี่ครับเราตะไคร้มัดนะครับ ตะไคร้มัดแล้วก็จุ่มลงทางหน้าเอิกก่อนนะครับให้มันสุกก่อนเพราะว่าเนื้อมันหลายนะครับมัน ไว้นะครับ ไก่ปลาเฮาก็มีครับ แก่งยากุซ่าเป็นผู้ ดังไฟแล้วครับเด้อ นี่ครับนายสางชลประทานเป็นผู้
มันทางมาติดอยู่เอาเอาแตะควนอยู่นี่
ควบคุมการผลิตนะครับ
ควรจังหวะขยะก็เรื่องไม่เกลียด
นี่ครับไปเรื่อยครับ ทางปลาเมื่อยครับมื้อนี้ ต้มเป็ดจักหน่อยครับเลี้ยงกันก็ได้เว้าเล่นกันนะครับเสริมเย็น มันมาส่วนไปงมหอยแล้วก็บ่ไปครับมื้อนี้มื้อนี้ถางป่าครับ มื้อนี้หากินทางบกนะครับ
ทางนำมาหากินแล้ว
อยู่ กรมป่าไม้นะครับมื้อนี้ ชลประทานมาเอิ้นไปเลยบ่ไปครับมื้อนี้ครับ
อ๋อนะครับ
ช่วงรอต้มเป็ดนะครับเด้อ เอาได้กีตาร์มาสองตัวนะครับ เดี๋ยวให้ยากุซ่า
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น
อืม
แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญมนมา
ค่ำคืนนี้
ได้กอดกระซิบแนบชิด
โอ้ขาตั้งกล้องมาตั้งครับยังไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างและทมมอน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องกันนะครับเด้อ นะครับ ช่วงรอต้มเป็ดสุกนะครับเอาฟังเพลงนะครับ
สวัสดีครับรอให้เปื้อนนะครับพี่น้องครับ
ดีสาขามเฮาฟังไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ
บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับไปฟังเพลงรอกันครับผม
อ่า อ่า
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญมนมาง ค่ำคืนได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมมันอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมันหนาวสั่นยังคิดถึงคืน ยามแสนจืดไม่หาย อยากจะหา รักในแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป ดวงดาวลับตา มองดวงดาวลิบหลี ดังใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญส่องมา ใจยัง ปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ มองดวงดาวลิบหลีมันอาจจะผิดบ้างนะครับนั่งใจฉันคืนนี้แสงสิ้นแววส่องมา
<laughs> นะครับผม
ใจ ยังปรารถนา เราจะมา เป็นดาวหัวใจ ใจ ยังปรารถนา เราจะมา ชุบชีวิตใหม่ เป็ดเราเกือบจะเปื่อย
ครับผม เอาฟันกันครับนะ ไก่เด้อพี่น้อง เขามีไก่พร้อมนะครับเด้อ ตอนนี้มันออกแม่แพร่ลูกแล้วครับไก่เฮาตัวบักใหญ่แล้วเด้อครับเด้อ
ไปเป็นของ
ตัวบักใหญ่แล้วเด้อไก่ ได้บักเถิกมาตัวหนึ่งได้ตัวแม่ตัวหนึ่งมันหนีไปใส่ผู้เดียวมันแรงจังสิมาจังเบิ่ง
ตั้งคืน
อันตัวใหญ่แล้วเด้อไก่
อาสา
ห้าขีดแล้วเด้อนั่นเครื่องโลแล้ว
ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุก
<laughs> นี่ครับ ครับวันนี้เราก็ฟัง
คืนทุกอย่าง
บรรยากาศเฮาแบบว่ามีนักดนตรีมาจาก ลาสเวกัสนะครับวันนี้
ไป ทุกอย่างในใจ
นี่กบเฮาครับ
ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว
ฟังเบาๆนะครับจากเสียงกบเฮา
ก็แค่เพียงภาพความหลัง
ยังอยู่ ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป
ความเจ็บ
เอาใจทุกอย่างในฉัน โปรดมองขี้ตาฉัน มองลึกลงไป เธอจะเห็น
และจะเห็น
แววตาอ้อนวอน ได้โปรดเข้าความจริงแต่ฉันละมีแต่มาละมาในกิน
ไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบ
ทราบอีกครั้ง
ต่อมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจจะคิดยังไงจะ
มีอะไรกับเขาหรือยังถ้ามีฉันก็คงจะขอเลยเธอ
และเขาโชคดี
ไกลหน่อยนะครับ
เอาไว้พรุ่งนี้
คิดฮอดเด้อคนอยู่ไกลอยู่หยังครับคิดฮอดนะครับเด้อ
ไปเล่าความ
มาบ้านมาซองนะครับโควิดโคใดก็
ฉัน
แล้วเจ้าก็ปลดล็อกเลยนะครับเด้อ พี่น้องถ้าชาวอีสานบ้านเฮานะครับ มากินน้ำกันนะครับเด้อ เต้าหู้ อันไหน โอ้ยเต้าหู้ก็ถ่ายแล้วเด้อ
ก่อนที่ดวงดาว
วันรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว
สิ่งที่มีก็แค่
เพียงภาพความหลัง ยัง
ภาพที่เธอกับเขา
ก้าวเดินจากฉันไป
ความ
จึงแล้วใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน โปรดให้ลึกลงไป เธอจะรู้ เธอจะเห็นแววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูดความจริงในรักกันสิ่งไม่ได้ไม่ได้
ก่อน ไปให้ฉันได้ซึ้งได้
ทราบอีกครั้งคุณอูกำลังสิมานะครับ
ฉันจะไปไม่ขวาง
ถามหาน้องอยู่ครับ
ใจ
คุณอูครับ
เธอมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอา
ไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา
ไปเล่า
เต้าหู้
กับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉันหมด
ลงแล้วมาเด้อครับเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไหนนะครับ เรารออยู่ทุกคนรออยู่นะครับ บ้านเรากับบ้านเรารักรออยู่นะครับ โอเคครับ ครับผมต้มเป็ดห่อได้เวลาพลิกไล่แล้วนะครับเด้อ นี่ครับพลิกลายก่อนนะครับ นี
น้ำแห้งนะครั่บ
นี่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 ปีนไล่แล้วครับปีนไล่แล้ว
น้ำแห้งนะครับ
ซุปเป็ดสกัดตากบ <laughs> ตาแบรนด์นะครับตาบอยก็ได้ตากบก็ได้นะครับเด้อ นี่มาตานี่ โอ้ยสุดยอดเด้อครับเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เอา ติดตามกันต่อไปครับ ครับผมวันนี้เฮาก็เท้าออกมาแล้วนะครับ เอาออกมาแล้วเด้อพี่น้องแซ่บๆรวดมือนี้ พูนะ อือพญาครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ปานใดล่ะครับนี่ละค่อยแซ่บๆนี่ละเฮาสิสีกินรวดมือนี้ แซ่บๆรวดมือนี้ เอาตะไคร้เฮามัดไว้แล้วนะครับ โอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวจะเฮ็ดเลือดแปลงจังหน่อยนะครับเดี๋ยวจะหั่นเฮ็ดเลือดแปลงจังหน่อยนะครับยังมาชมกันนะครับ
เอาอีกแล้วนะครับพี่น้องบ้านนี้เบิ้ง
เลือดสีขาโอ่งนะครับเด้อ
อืม
นี่ ขาโอ่งขาโอ่งผู้ละขาเลย
โอ้ยใหญ่ให้
มื้อนี้เฮากินสองคนครับมื้อนี้ เออ เออพี่น้อง
โอ้ยปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้ว
โอ้นี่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 
โอ้คือขาใหญ่ให้เนาะ
พญาพญาพญาเด้อครับเด้อ นี่ นี่ครับนี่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 
โอ้ย
เดี๋ยวได้กินให้เบิ่งก่อนนะครับเด้อ
เอาเลยครับ
ได้กินให้เบิ่งก่อน กินน้ำปลาใส่รสนี่แซ่บๆรส
เอาเลยครับ
ว่าทงหน้าเฮามันต้อง มันต้องไอ้น้ำปลากับพ่อนะครับนะ กินให้เบิ่ง
ต้องเป็นเป็นเปลี่ยนคลิปซื้อไม่ต่อพ่วงเลย บ่อยบ่าวไอ้บ่าวนอนทงเหรอครับจังซี่กินแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับผม
แซ่บพี่น้อง
ดูเขาเอาครับ
อืม
นะครับ อยู่ง่ายกินง่ายๆครับ มีแต่เกลือน้ำปลาผง
จับๆเลยพี่น้อง
ผงชูรสนะครับ
โอเคเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามกันไหมนะพี่น้องนะ
ครับผม
ผม วันนี้เขาเทียนเลือดแปลงนะครับเด้อ
โอ้ยยะ
อันนี้อันนี้ผสมน้ำปลาไว้แล้วกับน้ำในห้าแปด
นี่อย่างน้อหาแปดออกงวดนี้ติ
แปด น้ำปลาห้าน้ำแปดนะครับเด้อ
โอ้
บัดตอนนี้เขาจะเอาเลือดเป็นแขนนี่เอามันนี่มาสองหนึ่งบัดนี้
โอ้สองหนึ่งครับ
สองหนึ่งเด้อ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นหกซะเนาะหก
เอาครับ
หกนี่สองหนึ่ง หกนี่เป็นตรงสิบสองนี่บัดนี้
อืม
สองหนึ่งเนาะสิบสองน่ะน้ำไหมเด้อ
น้ำเย็นน้ำ
น้ำธรรมดาครับหนึ่ง
อุ่นครับ โอ้ครับ
โอ้สอง
ลวกแห้งให้
สามสามสี่ล่ะเอาสุดแล้ว
อ่าสามสี่ครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง นี่สองหนึ่งป้ามาได้หลายแท้ ได้บักหลายเลยวันนี้แม่ นี่
ใครมาให้เบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดเนี่ย
นี่นี่นี่ครับนี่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 
คนก็บ่ให้เบิ่งให้เห็นกันเนาะครับ
นี่ครับนี่นี่นี่
โอ้แดงจึ่งครึ่งเลยครับผม
วันนี้มันสิแคนละเด้เฮาต้องฟ้าวเด้ครับบัดนี้
โอ้ต้องฟ้าวเด้ครับ
แล้วฟ้าวเด้อต้องฟ้าวเด้อครับเด้อ
บ่มีผงผสมแม่นบ่ครับนี่
ของนี้ผสมครับ
โอ้ครับ
อันนี้เครื่องในเฮาหั่นไว้แล้วนะครับเด้อ หั่นไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอานี่เอานี่ใส่น้ำของของท่านกบนี่ละเอานี่ใส่เลยนี่
ครับ
ครับองนี่ นี่ มันสิแขนก้อนนะครับ นี่ เอาแล้วครับหั่นหั่นหั่นซะก่อนแต่ก็ต้องหั่นไว้ก่อนนั่นแหละ เดี๋ยวมันเลือดมันสิแขนก่อน ครับ <coughs> นี่ จักหน่อยนะครับเด้อ นั่น นี่มาใส่ไว้ อึ๊บ หอมนี่เขาใส่ที่หลังก็ได้นะครับเด้อ แต่ว่าเขาเขาย่านเลือดย่านย่านเลือดมันแข็งก่อนนะ
อืมครับ
เขาต้องเขาต้องเอามาลงก่อนนะครับเด้อ บัดเขาลงนะครับเด้อบัดนี้ นี่ เลยครับ
นะครับ จุดคลายแม็กครับพี่น้องครับ
เลยครับเด้อ หนาหนาเลยครับเอาหนาหนาเลยเอาหนาหนาเลย
อืม
เลือดแปลงห่อ ครับผมเอาหนาหนาครับ บัดนี้รอนะครับเด้อ บัดนี้หอมเขาก็สิใส่ อืม
ให้มันเสร็จตัวก็สิเป็นวุ้นพอดีแม่นบ่ครับ
มันจะเป็นวุ้นพอดี ว่าเฮาเฮาบ่ได้หั่นไว้ก่อน มันก็เลย
โอ้ ผมรู้แล้ว สูตรอันนี้เป็นสูตร สี่สิบหนึ่งห้าศูนย์ครับผม
เออ
แน่นอนครับผม
แน่นอนครับบ่ต้องห่วงครับบ่ต้องไปแช่ตู้เย็นนะครับเด้อ
บ่ต้องครับแข็ง
มันสิแข็งของมันเองได้นี่มันสิเริ่มแข็งแล้วรู้สึกแล้วรู้สึกได้เลยนี่ในหม้อนี่ก็เดินให้เป็นเป็นตอนเดี๋ยวนี้ในหม้อนี่เป็นตอนอัวรัวเลยเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นอัวรัวแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
มันป่วนเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวจะฝากหั่นหอมใส่ กิน แซ่บๆรวดมานี่ สดตัวเลือดแปลง เฮาอยู่ป่าอยู่ในป่าเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบว่า กินแบบอย่าให้มันครบจุดปานใดก็ได้นะครับเด้อ ผักอันไหนเฮาบ่มีเฮาก็กินอันแนวมันมีนี่ละ นี่พี่น้อง นี่ นี่นี่ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะครับ มันสิ
อืม
แข็งออกมาเลยครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ข้าวคั่วพริกผงเนี่ยเฮา ใส่ทีหลังก็ได้ห้อยจังน้อย จังน้อยนะครับเด้อ อยากให้มันเผ็ดจังน้อยมันมีรสเผ็ด
แสดงว่าลืมใส่แม่นบ่ครับ
ลืมใส่บ่มันบ่ลืมครับคือว่าเฮาต้องเอาเปล่าเอาเลือดลงครับบ่เอาเลือดลงนี่คือ มันสิแข็งก่อน
ผมผมผมก็ว่าอยู่ครับว่าลืม
เออมันสิแข็งก่อนคือว่าเฮาเฮาต้องมาหั่นไว้นะผมเพราะว่า
เออครับ
ผมย้านมือกล้องล่วงก่อนนะผมก็เลยเฮ็ดรวบรัดตัดตอนนะ
ครับครับเอ่อขอขอ ผิดพลาดผมว่าแหละครับอันนี้คือสูตร
อืมอืมอืม
อ่า
ได้คือกันครับได้คือกันสูตรได้คือกันครับ
สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ
สูตรได้คือกัน
พี่น้องรู้บ่ครับว่า สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ คือเหล้าสี่สิบหนึ่งขวด
อืมเอา
เอ็มร้อยห้าสิบหนึ่งขวด แต่ว่าอันนี้วิธีชาวบ้านครับ
นี่
กินให้แซ่บให้นัวครับ
พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่ในหม้อนี่ เป็นแล้วนะครับในหม้อนี่เริ่มเป็นแล้วเด้นี่คันอันนี้คันเฮาเฮ็ดบ่ทันนี่บ่ได้กินเลยบ่ได้กินเลย อืม
เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวอีก
เดี๋ยวนั้นตามมากันนะคุยกันนะคุยกันนะ
เบิ่งคลิปต่อไปแล้วครับสวัสดีครับพี่น้อง
ได้แล้วครับนี่นี่
คือหยังไงเนาะบาทนี่
แคนอิงติงครับเลือดแปลงแคนอิงติงครับ บัดนี้เฮาสิกินให้เบิ่งนะครับเด้อ วิธีการกินมันก็ต้องมีการปาดบักนาวซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ นาวพี่น้อง นี่ผักแพรวเตรียมไว้เลยนี่ผักแพรว
โอ้โห
แพรวนะครับเด้อนี่ผักแพรวเด้อนี่เด้อ
ใส่ไปเลยอัดเต็มเลยมั้งครับเนี่ย
บักเพชรบักเพชรบักเพชรน้อย
อืมบักเผ็ดเนาะ
บักเพชรน้อยบักเพชรน้อย อ่ะอันนี้เราจะกินให้เบิ่งนี่ แคนครับแคนแคนแคน
อืม แค้นหมดเลยบ่
แต่ว่ามันหังมันอยากน้ำนั่นจังหน่อยเพราะว่ามันนั่นมันเหี่ยตอนเฮาเฮ็ดที่แรกนะครับนี่
ครับครับ
นี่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 อู้ไอ้ต่อยพี่น้องนี่นี่
อืมเอา
น้ำใส่ก่อนเด้อ
เจ้ากินคำ อันค่อยๆกินเด้อค่อยๆผักกะหลาย
นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่
ปาดโมเหมือเลยเจ้า
อืม
กินคำห้าวบักตูมพุ่นนั่นน่ะ
ครับครับพี่น้อง
บ่โมหมดอีกแล้ว
อืม ผักแพรวไทย
ปั๊บโมหมดอีกแล้วครับผม
บักเผ็ดน้อย
โอ้บักเพชรน้อยครับโอ
อ้
ตบืท้ายด้วยบักเพชรน้อยนะครับเนาะ
ม อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ติครับ
นี่ พี่น้องอืม นี่เป็นบุญแล้วนี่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 
อืม
ในห้องมีตับกับไตนะครับข้างในกับไต
ครับ
อืม กดไป
เอาโมมครับโอ้ยยำลืดอืดลืดเลยครับพี่น้องครับ
อืม อืมผักแพรวผักแพรว
ทั้งผักแพรว โอ้ เป็นเสียบเถอะน้ำบาน
ผักเพชร
มักเพชรอีก
อืม เดี๋ยวมีน้ำซะก่อนเด้อ
โอ้ขาดบักนาวอีก
อืมอืมอืม นี่นี่นี่
เจ้าก็มากินโป้มึกเลยวะ
นี่นี่นี่
แต่ขาดอันข้าวเหนียวเนาะอันที่กินวันนี้โอ้เข้ากันพอดีเลย
อืม อันนี้อันนี้ก็แจ่มอันนี้ก็แจ่ม เนื้อเผาก็ได้เราจะผู้มักนี่นี่นี่เป็นต้นละ
อืม โอ้ครับ
หมุนเด้อบีบน้ำใส่หน่อย
มีบักนาวหวดเลยครับบักนาวหวดครับพี่น้อง
โหระพาก็ได้เด้อ
อ๋อครับ
โหระพาก็ได้ครับ อืม อ่า มาแล้วครับเด้อ วันนี้ทางไกล กลับบ้านกลับช่อง ครับเนาะ
หอดบ้านยามเฮียนนี่ตัว
อืม
อ่ะสดอีกจักโบกมึงดูครับ
อันนี้บอกนะ
อ่ะอีกจักโบกดูครับ
มือพี่น้องมาเปิ้ลไหมหนาหนาไหม อืมของพี่น้อง อืมเป็นบุญแล้วนะนะ ไปนะ อืมนี่ เอาผมอยากแล้ว อีกคำหนึ่งนี่ขออนุญาตปิดคลิปนะครับเพราะว่า เมื่อกวางเขารู้สึกว่าจะหนาสองหลังสามแล้วนะครับเอาใส่มา
หุบโอ
อืม้ เป็นเท่าเรื่องเองนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปครับพี่น้อง